สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีของมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ เป็น Michael kors นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น small camera bag เป็นกระเป๋ารูปทรงคล้ายๆกับกล้องถ่ายรูปค่ะ ตัวกระเป๋ามีสายสะพายยาวมาด้วยนะคะ เป็นสายแบบสปอร์ตใหญ่ไม่บาดไหล่ สายสามารถถอดออกจากตัวกระเป๋าได้นำไปใช้กับใบอื่นได้ ใบนี้คุณสามารถใช้งานแบบ cross body ได้สะพายไหล่ได้ หลักๆของตัวกระเป๋ามีเท่านี้เอง ที่แอดมินอยากจะเสริมเติมเข้าไปก็คือ เรา หลายๆคนเนี่ย มีความข้องใจ อยากรู้นิดนึงว่าอะไรคือ สิ่งสำคัญเวลาเราซื้อเนี่ยแล้วเรามั่นใจได้ว่าของชิ้นนี้ที่เราซื้อมาเนี่ย มันเป็นของแท้ หลายคนอาจจะ ไปซื้อที่ช็อปหรือว่าไปซื้อ เองกับมือ อันนี้เนี่ยเรามั่นใจได้อยู่แล้วแต่แอดมินมาพูดในส่วนของสินค้าที่เราซื้อออนไลน์มา หรือแม้แต่ซื้อกับตัวทางร้านของแอดมินเองก็ตาม หลักๆเลยคือตัวของ โลโก้แบรนด์คำว่า Michael Kors เนี่ยมันจะไปอยู่ทุกส่วนของตัวสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิป ตัวห่วง ตัวตะขอ ตัววัสดุที่ใช้ทำไม่ว่าจะเป็นผ้า หนังหรือแคนวาสจะมีโลโก้ของแบรนด์ ติดอยู่ทุกส่วน เพื่อนๆสังเกตนะคะ ใบนี้เนี่ยแอดมินก็จะพยายามโฟกัสให้คุณดูตัวหนังสือที่อยู่ใน ด้านหน้าของกระเป๋า มันมีตัวโลโก้และก็ตัวแบรนด์อยู่ ทั้งซิป ทั้งตัวห่วง ทั้งตัวห้อยที่เป็นพู่เนี่ยก็จะมีคำว่า Michael Kors อยู่ ทุกส่วนเลย หลักๆ อันนี้เนี่ยเดี๋ยววันหลังมีโอกาสแอดมินจะหยิบกระเป๋าจากแบรนด์ MK เนี่ยทุกแบบมาให้เพื่อนๆดูว่าเขามีจริงหรือเปล่า ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามแล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ